สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวและสาระดีๆเกี่ยวกับผู้สูงวัยให้ฟังกันนะคะ ท่านผู้ฟังคะเมื่อตอนที่แล้วนะคะก็มีเอ่อพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของผักและผลไม้ที่แนะนำสำหรับผู้สูงอายุนะคะก็จะมีผักหลายอย่างเลยนะคะผลไม้หลายอย่างเลยที่มีสารอาหารสำคัญนะมีวิตามินมีแร่ธาตุต่างๆนะคะที่แนะนำสำหรับผู้สูงอายุนะคะทีนี้เวลาหมดลงซะก่อนนะคะวันนี้ก็เลยจะมาพูดต่อนะคะเกี่ยวกับเรื่องของผักผลไม้ยังอยู่กันเรื่องของผักผลไม้นะคะแต่เราจะมาคุยกันต่อว่า สำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยนะคะควรจะเลือกเอ่อทานผักผลไม้อย่างไรให้เหมาะกับโรคที่เป็นอยู่นะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ผู้ป่วยโรคเบาหวานก่อนนะคะผู้ป่วยโรคเบาหวานเราก็รู้อยู่แล้วนะคะก็ เป็นโรคที่เราจะต้องระมัดระวังเรื่องความหวานนะคะเพราะฉะนั้น เวลาที่เราเลือกทานผักผลไม้ในกลุ่มผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือ เราควรจะต้องเลือกผลไม้ ที่มีความหวานน้อยนะคะ แล้วก็พยายามเลี่ยงผลไม้ที่มีรสหวานจัดทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมะม่วงสุกลำไยหรือว่าลิ้นจี่หรือผลไม้ที่มีรสหวานอื่นๆนะคะ คือเลี่ยงในที่นี้หมายความว่าทานได้บ้างเนาะคือบางทีก็เข้าใจอยู่เนาะผู้สูงอายุบางท่านเป็นโรคเบาหวานแล้วก็ชอบทานทุเรียนเหลือเกินนะคะพอถึงหน้าทุเรียนนี่ก็ใจจะขาดนะคะก็ทานได้บ้างแต่ว่า ให้ทานได้จำนวนน้อยๆนะคะทางกระทรวงสาธารณสุขก็แนะนำบอกว่าถ้าอยากทานจริงๆสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานก็ทานได้วันหนึ่งก็สักพลูเล็กๆพลูนึงนะคะแต่ก็อย่าทานติดต่อกันนะคะอย่างที่เอ่อเขาแนะนำนะคะ เอ่อส่วนอย่างเช่นลำไยอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะทานได้สักประมาณ ห้าหก ลูกนะคะหรือองุ่น ถ้าเกิดมีรสหวานหน่อยก็สักสิบลูกสิบสองลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทานได้คือทานได้แต่ว่าทานให้น้อยหน่อยนะคะจริงๆแล้วอย่างกรณีของผลไม้ที่แนะนำสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยนะคะ คืออยากจะเน้นผลไม้ที่มีกากใยสูงมากๆนะคะแล้วก็รสหวานนิดหน่อยนะคะเราก็ควรจะทานประมาณเจ็ดสามส่วนสี่ส่วนต่ออาหารทั้งหมดนะคะต่อวันหมายความว่าสมมุติยกตัวอย่างนะคะเช่นเอ่อ เวลาที่เขาแนะนำว่าทานผลไม้หนึ่งส่วนเนี่ยนะคะ หนึ่งส่วนเนี่ยมันปริมาณเท่าไหร่นะคะยกตัวอย่างง่ายๆก็คือว่าอย่างลำไยลองกององุ่นลิ้นจี่สตรอเบอรี่เนี่ยหนึ่งส่วนก็มีประมาณ ห้าถึงแปด ผล นะคะถ้าเป็นผลไม้ขนาดกลางเช่น ส้มชมพู่กล้วยแอปเปิ้ลอย่างเงี้ยก็ประมาณหนึ่งผลนะคะไม่เกินสองผลนะคะแล้วก็ถ้าเป็นผลไม้ขนาดใหญ่เช่นฝรั่งแก้วมังกรหรือมะม่วงดิบอย่างเงี้ยก็ประมาณครึ่งผลนะคะหรือถ้าเกิดเป็นผลไม้ขนาดใหญ่มากๆอย่างเช่นเอ่อแตงโม สับปะรดมะละกอเนี่ยประมาณหนึ่งส่วนก็ประมาณ หกถึงแปด ชิ้นนะคะ ชิ้นก็พอดีคำนะคะ ก็อันนี้คือหนึ่งส่วนนะคะ ที่แนะนำก็คือว่าประมาณ สามถึงสี่ สี่ส่วนต่อวันนะคะ ก็คือทานได้เพลินๆเลยนะคะ ทีนี้เวลาที่เราวัด เอ่อความหวานของผลไม้นะ ส่วนใหญ่เขาก็จะนัดเป็นวัดเป็นค่าดัชนีน้ำตาล หรือเขาเรียกว่าค่า จี ไอ นะคะ ซึ่งผลไม้แต่ละชนิดค่ะ เขาก็จะมีค่า จี ไอ ที่สูงต่ำแตกต่างกันก็ขึ้นอยู่กับรสหวานของผลไม้นั่นเองนะคะ เวลาที่เขาจะดูว่าผลไม้ชนิดไหนมีรสหวานมากเนี่ย ค่าดัชนีหรือค่า จี ไอ เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็ อืมเขาจะแบ่งเป็นหลักๆก็คือเป็นสามระดับนะคะ ก็คืออย่างเช่นค่า จี ไอ ในระดับต่ำก็คือมี มีความหวานเนี่ยน้อยกว่า ห้าสิบห้า ก็เช่นพวกแอปเปิ้ล กล้วยน้ำว้า ฝรั่งแก้วมังกร ส้มโอ มะม่วงดิบ มะเฟือง หรือส้ม ละมุด กีวี อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือพวกผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลาย แต่ถ้าพวกที่มีค่า จี ไอ กลางๆประมาณ ห้าสิบหกถึงหกสิบเก้า ก็เช่นพวกกล้วยหอมนะคะ หรือมะพร้าวน้ำหอม แตงโม มังคุด ลองกอง มะม่วงสุก มะละกอ ชมพู่นะคะ ผลไม้ที่มีค่าน้ำตาลสูง หรือมีค่า จี ไอ สูงก็ตั้งแต่ เจ็ดสิบ ขึ้นไป ก็เช่นสับปะรดนะคะ หรือว่าลิ้นจี่ นะคะ หรือแม้กระทั่งทุเรียนนะคะ ทีนี้สำหรับการเอ่อเลือกรับประทานผลไม้ในผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยนะคะ ก็คือวิธีแนะนำง่ายๆก็คือว่าถ้าใครที่ชอบทานผลไม้แห้ง ผลไม้แห้งก็เช่นลูกลูกเกดนะคะ เอ่ออินทผลัมแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็บอกว่าแนะนำว่าให้ทานแค่หนึ่งช้อนโต๊ะก็คือนับเป็นหนึ่งส่วนนะคะ ซึ่งน้ำตาลในผลไม้แห้งทั้งหลายเนี่ยมันมีเท่ากับแอปเปิลหนึ่งลูกเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดทางที่ดีเนี่ยเขาแนะนำให้ทานเป็นผลไม้สดจะดีกว่า เพราะบางทีผลไม้แปรรูปนะ เช่นผลไม้แห้ง ผลไม้กระป๋องมันก็จะมีน้ำตาลที่สูงกว่าผลไม้สดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แนะนำอีกอันนึงก็คือหลีกเลี่ยงน้ำผลไม้ เพราะว่าน้ำผลไม้ที่ซื้อตามกล่องที่ใส่บรรจุกล่องเนี่ยมันจะมีน้ำตาลค่อนข้างสูง แล้วก็ไม่ค่อยมีกากใยเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดอยากทานน้ำผลไม้ก็แนะนำให้ นำผลไม้สดมาคั้นเองพร้อมกากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เอ่อผลไม้ ทุกชนิดเวลาที่ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยทานแล้วเนี่ยก็ให้ทานน้ำตามเยอะๆ เพราะมันจะเป็นน้ำที่มันไปช่วยช่วยในการทำละลายให้กับวิตามินที่มีอยู่ในผักผลไม้ด้วยนะคะ ในส่วนของผักเนี่ยถ้าเกิดผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานอยากจะทานผักเนี่ยก็ให้เลือกผักที่เป็นแป้งน้อยนะ ผักที่เป็นแป้งมากก็เช่นพวกมันฝรั่งพวกเผือกอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเป็นแป้งน้อยก็คือผักทั่วๆไปนะคะ ผลไม้ที่แนะนำสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานก็เช่นส้มมะละกอสับปะรด พุทราแอปเปิ้ลนะคะ ทับทิม แก้วมังกร สตรอเบอรี่ กล้วยฝรั่ง นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะเรามาดูผู้ป่วยโรคไตบ้างนะคะผู้ป่วยโรคไตก็ควรจะต้องบริโภคผักผลไม้เยอะมากเหมือนกันแต่ว่าผักที่ต้องระวังนะคะก็คือพวกผักหรือผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง นะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่ในพวกผักสีเข้มๆนะคะเช่นเขียวเข้มแดงเข้มม่วงเข้มเหลืองเข้มนะยกตัวอย่างเช่นพริกหวานนะคะผักคะน้าพริกแดงผักชีต้นหอมหอมแดง มะระฟักทองแครอทโหระพาสาระสาระแหน่นะคะใบกะเพรานะคะผักโขมหัวปลีบรอกโคลีอะไรเงี้ยที่เป็นสีเข้มสีสีเข้มๆนะคะ หรือแม้กระทั่งผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงก็เช่นทุเรียนกล้วยขนุนนะคะฝรั่ง แคนตาลูปแก้วมังกร มะขามหวานหรือแม้กระทั่งพวกผลไม้ตากแห้งก็ไม่ควรทานนะเช่นพวกกล้วยตากอินทผลัมลูกเกดลูกพรุนนะคะแต่สำหรับผักผลไม้ที่แนะนำสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะก็คือพวกที่มีโพแทสเซียมต่ำๆเช่น แอปเปิ้ลมังคุดชมพู่นะคะองุ่นเขียวแตงโมหรือถ้าเกิดเป็นผักก็จะเป็นพวกบวบนะคะเห็ดหูหนูฟักเขียวแฟงผักกาดขาวกะหล่ำปีแตงกวาหรือผักสีอ่อนๆทั้งหลายนะคะพวกดอกกะหล่ำผักกาดขาวเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วนะ สำหรับกลุ่มผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงนะคะ เอ่อก็แนะนำให้มีผลไม้ที่ช่วยลดความดันโลหิตได้นะคะอยู่ในกลุ่มที่มีธาตุโพแทสเซียมอันนี้ก็จะตรงข้ามกับผู้ป่วยโรคไตนะคะผลไม้ที่แนะนำก็จะมีกล้วยนะคะมีมะม่วง แอปริคอตแอปริคอตนี่ก็เป็นผลไม้ของต่างประเทศนะคะแต่ว่าจริงๆในบ้านเราเดี๋ยวนี้ก็หาซื้อแอปริคอตได้เหมือนกันนะในตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆแอปริคอตนี่ก็มีวิตามินซีสูงมีเบต้าแคโรทีนสูงนะแล้วก็มีใยอาหารสูงด้วยก็ช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตแล้วก็คุมความดันโลหิตได้ด้วยนะคะ ส้มค่ะส้มก็มีไฟเบอร์สูงนะคะมีใยอาหารสูงวิตามินซีสูงก็ช่วยลดความดันได้เหมือนกัน อะโวคาโดนี่ก็เป็นผลไม้ที่อุดมด้วยสารอาหารเยอะแยะเลยนะคะมีทั้งกรด โอเลอิกนะคะมีในเรื่องของเอ่อสารที่กรดที่ช่วยควบคุมความดันโลหิตด้วยนะคะมีโพแทสเซียมโฟเลตวิตามินซีนะคะใยอาหารก็สูงนะคะช่วยในเรื่องของระบบหมุนเวียนเลือดด้วยลดไขลดระดับไขมันในเลือดได้ด้วยนะคะ แตงโมค่ะก็แนะนำนะคะสำหรับผู้ป่วยความดันโลหิตสูงนะคะรวมไปถึงแคนตาลูปนะคะกีวีลูกเกดนะอันนี้ก็ มีโพแทสเซียมสูงแต่ว่าช่วยลดความดันโลหิตได้ด้วยนะคะ สำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยที่เป็นโรคไขมันในเลือดสูงนะคะคือมีคอเลสเตอรอลสูงนะก็ที่ต้องระวังนะคะก็คือพวกผลไม้หวานทั้งหลายนะคะผักน้ำผักผลไม้หวานทั้งหลายแล้วก็ผักที่มีฤทธิ์ในการช่วยลดไขมันในเลือดนะคะก็จะมี กระเจี๊ยบเขียวนะคะกระเจี๊ยบแดงนะคะกระเทียมนี่ก็เอ่อได้รับความนิยมมากนะช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด นะคะก็ดีมากเลยนะคะแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ มะเขือม่วงมีไฟเบอร์สูงนะคะยาอาหารสูงมากลดคอเลสเตอรอลได้ลดไขมันในเลือดได้ด้วยนะคะผักปวยเล้ง นะคะผักเคล ผักเคลในนี้ก็เป็นที่นิยมมากเลยนะคะช่วยลดคอเลสเตอรอลช่วยลดไขมัน แอล ดี แอล ทั้งหลายที่เป็นไขมันเลวนะคะ เอ่อถั่วแระญี่ปุ่นนะคะอันนี้ก็ช่วยลดไขมันในเลือดได้เหมือนกันนะช่วยลดไขมันเลวในเลือดมีไฟเบอร์สูงมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นที่นิยมมากเลยนะคนญี่ปุ่นชอบทานคนไทยเดี๋ยวนี้ก็หันมาทานเยอะนะคะ ขึ้นช่ายฝรั่งหรือที่เรารู้จักกันว่า celery นะคะอันนี้ก็มีใยอาหารสูงลดไขมันในเลือดได้นะคะมีวิตามินหลากหลายเลยนะคะวิตามิน A E K B อะไรทั้งหลายแหละมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ทีนี้เรามา แชร์กันนิดนึงค่ะว่าถ้าเราจะซื้อผักผลไม้มารับประทานเนี่ยนะคะเราก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการปนเปื้อนของพวก ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงหรือสารพิษทั้งหลายนะคะแม้กระทั่งความสกปรกของพวกดินเวลาที่ปลูกนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะ เลือกซื้อผักผลไม้มารับประทานนะคะวิธีการแนะนำก็คือควรจะล้างด้วยน้ำเกลือเช่น ผสมกับเกลือน้ำนะคะสี่ลิตรกับเกลือป่นหนึ่งช้อนเนี่ยก็ช่วยล้างทำความสะอาดได้หรือบางคนก็ผสม กับน้ำส้มสายชูนะคะอัตราส่วนหนึ่งต่อสิบอันนี้ก็ช่วย ล้างได้เหมือนกันหรือถ้าเกิดเป็นโบราณหน่อยนะคะก็ล้างด้วยน้ำปูนใสนะคะหรือด่างทับทิมนะคะหรือแม้กระทั่งตัวเบกกิ้งโซดาก็เอามาใช้ในการทำความสะอาดผักผลไม้ได้เหมือนกันนะคะ รวมถึงเดี๋ยวนี้นะคะถ้าไปตามซุปเปอร์มาร์เก็ตมันก็จะมีขายน้ำยาล้างผักที่เขาทำบรรจุขวดนะคะก็อันนี้ก็สะดวกเหมือนกันนะคะนำมาใส่น้ำผสมน้ำแล้วก็แช่ไว้ประมาณสิบห้านาทีนะคะก็จะช่วยทำความสะอาดได้ด้วยนะคะ เวลาที่เราเลือกซื้อผักผลไม้บางคนก็จะนิยม ซื้อพวกผักออร์แกนิกนะเพราะเราก็คิดว่าผักออร์แกนิกเนี่ยน่าจะมีวิธีการปลูกที่ดีกว่ามีคุณภาพผักผลไม้ที่ดีกว่าอันนี้ก็ต้องเลือกดูให้ดีคือไม่ได้หมายความว่าถ้าถ้าเลือกซื้อผักออร์แกนิกแล้วเราจะไม่ทำความสะอาดอะไรเลยสามารถทานได้เลยอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะไม่ว่าจะซื้อผักผลไม้มาจากไหนค่ะก็ควรจะต้องทำความสะอาดก่อนรับประทานนะคะแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่คุณพ่อเวลาที่พูดถึงเรื่องอาหารสำหรับผู้สูงอายุพ่อจะเน้นย้ำก็คือว่าเวลาที่ผู้สูงอายุเลือกทานผักผลไม้เนี่ยก็อยากให้เลือกทานผลไม้โดยเฉพาะผลไม้นะคะที่มีเปลือกบางๆเช่นยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าแนะนำให้ทานแอปเปิลนี้ค่ะก็ควรจะทานแอปเปิลพร้อมเปลือกนะคะเพราะว่าเปลือกก็มีไฟเบอร์สูงแต่อย่างที่บอกค่ะเวลาจะทานพร้อมเปลือกอย่างเช่นแอปเปิลฝรั่งนะคะหรือจะเป็นลูกพรุนอะไรเงี้ยที่ทานพร้อมเปลือกได้กัดได้เลยเนี่ยก็ต้อง ระมัดระวังในการที่จะต้องล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนที่จะรับประทานนะคะแล้วก็เวลาทานก็ถ้าเกิดเป็นผู้สูงอายุเนาะก็แนะนำว่าให้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำนะคะท่านจะได้ทานได้สะดวกนะไม่ใช่แบบทานเป็นลูกบางทีฟันฟางไม่ดีเนาะกัดไม่เข้าหรือว่าเคี้ยวไม่ละเอียดก็จะทำให้ท้องอืดได้เหมือนกัน นะคะ เอาละค่ะทั้งหมดที่พูดมานะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผักและผลไม้ที่แนะนำสำหรับผู้สูงอายุนะคะท่านผู้ฟังคะเรามาคุยกันถึงเรื่องเครื่องดื่มนะคะที่แนะนำสำหรับผู้สูงอายุนะคะ เอ่อ มีการรวบรวมจากกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะก็มีแนะนำบอกว่าเครื่องดื่มที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุที่ดื่มง่ายแล้วก็ได้ประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะที่แนะนำอันที่หนึ่งก็คือน้ำผักผลไม้คั้นเองนะคะ คือผู้สูงอายุที่ประสบปัญหาเรื่องท้องผูกนะ เอ่ออาจจะถ่ายไม่ทุกวันก็เป็นเพราะว่าลำไส้ก็อาจจะทำงานได้ช้าลงนะคะเพราะฉะนั้นการดื่มน้ำผักผลไม้ก็จะช่วยให้ร่างกายได้รับใยอาหารแล้วก็ช่วยกระตุ้นการเปรียบตัวของลำไส้ได้ด้วยทำให้ขับถ่ายสะดวกนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ ผู้สูงอายุอยากจะทานผักผลไม้บางทีก็อาจจะเคี้ยวไม่ไหวนะคะเคี้ยวแล้วถ้าเกิดว่าเคี้ยวไม่ละเอียดเนี่ยก็อาจจะทำให้ท้องอืดได้เพราะฉะนั้นแก้ปัญหาก็คือใช้วิธีการทาน น้ำผักหรือน้ำผลไม้ปั่นนะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะบอกว่ามีขายกันเยอะเลยนะคะแบบไม่แยกกากหรือถ้าเกิดใครไม่อยากไปซื้อนะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะสะอาดหรือเปล่านะคะเราก็นำมาซื้อมาปั่นเองนะคะเดี๋ยวนี้เครื่องปั่นก็มีเครื่องขนาดเล็กๆพกสะดวกนะคะไม่ต้องเป็นเครื่องปั่นขนาดใหญ่ๆเราก็ทำได้เองที่บ้าน สูตร น้ำปั่นหรือน้ำผักผลไม้ปั่นเดี๋ยวนี้ก็มีหลายสูตรนะก็มีเอ่อทั้งในเรื่องของเอาผักเอ่อขึ้นช่ายฝรั่งก็นิยมนะคะผักเซลเลอรี่เนี่ยนะเอามาผสมกับแครอทบ้างมะเขือเทศแตงกวาบีทรูทนะคะหรือนำเอานำพวกน้ำส้มนะคะเอ่อฝรั่งฝรั่งอะไรเงี้ยใครชอบผลไม้ชนิดไหนก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเวลาทำนี่ก็อย่าไปเติมน้ำตาลเนาะเพราะว่าเราอยากได้น้ำตาลจาก ผลไม้ที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะคะก็ระวังนิดนึงค่ะใครบางคนชอบกินน้ำมะม่วงปั่นแล้วแบบปั่นน้ำมะม่วงสุกอันนี้ก็ต้องระวังน้ำตาลสูงเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นน้ำผักผลไม้ปั่นที่แนะนำต่อไปก็คือเป็นพวกเอ่อผลิตภัณฑ์นมเนาะผลิตภัณฑ์นมจริงๆก็มีประโยชน์มากกับทุกวัยแต่ผู้สูงอายุหลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยหรือว่าไม่ชอบดื่มนมนะคะโดยเฉพาะนมวัวเนี่ยนะบางคนก็ดื่มแล้วก็รู้สึกไม่สบายท้องท้องอืดท้องเสียบ้างนะคะจริงๆแล้วอ่ะคือถ้าเป็นไปได้อ่ะนมเป็นมันมีคุณค่าสารอาหารทั้งโปรตีนแคลเซียมวิตามินนะคะซึ่งเอ่อโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเรา มาดูหมวดของนมหลักๆเนี่ยจะมีแบ่งออกเป็นสอง สองหมวดก็คือนมจากสัตว์เนาะแล้วก็นมจากพืชนะคะนมจากสัตว์เนี่ยเรารู้จักกันดีก็คือนมวัวนะคะนมวัวที่บรรจุ ในขวดนะคะอย่างเช่น พาสเจอไรส์ก็คือที่ใส่ตู้เย็นนะคะ sterilize ก็ที่เขาผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อมาหน่อยแล้วนะคะใส่เป็นกล่องหรือกระป๋องอย่างเงี้ยนะคะ ในปัจจุบันนี้นมก็มีโอ้ให้เลือกมากเลยนะเช่นนมพร่องมันเนยนมไขมันต่ำไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือเดี๋ยวนี้เนี่ยมีนมที่เขาเรียกว่า lactose free นะคะคือนมสำหรับคนที่แพ้แลคโตสในนมวัวอันนี้เวลาเดินในห้างก็เห็นเยอะมากเลยนะเดี๋ยวนี้ นะคะพวกแพ้น้ำตาลแลคโตสเนี่ยนะคะ เอ่อก็มีขายกันเยอะเหมือนกันก็แนะนำถ้าเกิดผู้สูงอายุท่านไหนที่เคยทานนมแล้วรู้สึกว่าท้องอืดอาจจะไปซื้อพวก lactose free มาทานแล้วลองดูซิว่าเราทานได้ไหมเพราะถ้าเกิดดื่มนมได้ทุกวันเนี่ยก็จะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะหรืออีกทีนึงนะแต่นี้ก็จะมีพวกนมเสริมโปรตีนซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นที่นิยมของพวกนักกีฬาหรือพวกเล่นกล้ามเพาะกล้ามต่างๆหรือผู้ที่คิดว่าตัวเองขาดโปรตีนนะคะก็อยากจะเสริมเพิ่มพลังงานก็มีนมในกลุ่มนี้ให้เลือกด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็แต่ที่แนะนำอีกอย่างนึงถ้าเกิดซื้อนมเนี่ยก็อย่าไปซื้อพวกรส หวานนะคะเช่นรสสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตอะไรพวกนี้เพราะว่ามันก็จะมีน้ำตาลค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ ถัดจากนมวัวก็คือนมควายอุ้ยนมควายเดี๋ยวนี้ก็มีจำหน่ายแล้วเยอะเหมือนกันนะคะนมควายนี่ก็มีโปรตีนแคลเซียมเหล็กฟอสฟอรัสสูงกว่านมวัวด้วยนะคะมีวิตามินต่างๆด้วย นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ คนหลายๆคนก็ยัง ก็ยังนึกถึงนมวัวอยู่นะคะเอ่อแต่ว่านมควายนี้ประโยชน์ของมันก็คือมันมีคอเลสเตอรอลต่ำกว่านมวัวถึง สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือนมแพะค่ะนมแพะก็ เอ่ออุดมด้วยสารอาหารเยอะเหมือนกันนะคะพวกวิตามินต่างๆนะคะแล้วก็เด็กๆเนี่ยหลายๆคนก็หันมาดื่มนมแพะแทนนมวัวเพราะว่าบางคนก็จะไม่ไม่เกิดอาการแพ้นะคะ พวกนมจากสัตว์เนี่ยค่ะ องค์ประกอบสำคัญเขาก็คือตัวโปรตีนแล้วก็กรดอะมิโนนะคะที่มีประโยชน์ต่อร่างกายซึ่งอันเนี้ยเป็นสารอาหารที่ มีมากในในนมนมจากสัตว์ทั่วๆไปนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีพวกแคลเซียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะถ้าใครดื่มนมวัวได้หรือนมสัตว์ได้ก็ดีนะคะแต่ทีนี้ถ้าไม่ดื่มนมจากสัตว์หันมาดื่มนมจากพืชได้ไหมนมจากพืชก็มีเยอะนะคะให้เลือกแทนนมสัตว์นะเช่นนมถั่วเหลืองนมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้เราก็รู้จักกันดีเลยนะคะมีอุดมด้วยโปรตีนนะคะมีโปรตีนสูงเลยนะคะแล้วก็มีเอ่อเดี๋ยวนี้ก็มีให้เลือกทั้งนม เอ่อถั่วเหลืองที่บรรจุกล่องนะคะเอ่อมีโปรตีนสูงเพิ่มโปรตีนก็มีนะคะหรือแม้กระทั่งก็ใครอยากจะแบบกินเอ่อรสดั้งเดิมนะคะก็พวกน้ำเต้าหู้ตามตลาดที่มีผสมพวกธัญพืชอันนี้ก็มีประโยชน์ด้วยนะพวกธัญพืชทั้งหลาย นะต่อไปก็เป็นนมข้าวโพดเนาะนมข้าวโพดก็ นำข้าวโพดมาแปรรูปเป็นน้ำนมนะคะก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่เป็นที่นิยมเหมือนกันนะคะก็มีรสหอมหวานอร่อยนะคะแล้วก็มีประโยชน์หลายอย่างเช่นเดียวกันนะคะ เราก็ถัดไปก็เป็นนมอัลมอนด์นะนมอัลมอนด์นี่วิตามินดีสูงแคลเซียมสูงโปรตีนสูงนะคะแล้วก็มีประโยชน์เกือบจะเท่ากับนมวัวเลยนะคะแล้วก็มีวิตามินหลายชนิดนมอัลมอนด์เดี๋ยวนี้ก็นิยมมากนะคะบรรจุกล่องขายกันตามห้างสรรพสินค้านะ แล้วก็อีกตัวนึงค่ะนมข้าวหรือน้ำนมข้าวเนี่ยน้ำนมข้าวก็จะเป็นพวกสินค้าตามพวกชุมชนทั้งหลายนะคะแล้วก็ ทำมาจากพวกข้าวกล้องบ้างข้าวไรซ์เบอร์รี่บ้าง นมข้าวจะมีคาร์โบไฮเดรตสูงกว่านมวัวนะคะแล้วก็มีโปรตีนน้อยกว่านะคะแล้วก็ร่างกายก็สามารถที่จะดูดซึมได้ดีมีไขมันไม่อิ่มตัวที่ดีต่อสุขภาพมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนมข้าวก็เป็นทางเลือกหนึ่งของพวกคนที่แพ้นมถั่วทั้งหลายก็มาทานนมข้าวนะคะ นมมะพร้าวก็มีนะคะก็คือสกัดจากเอาเนื้อมะพร้าวเนี่ยนะคะมาทำนะคะ แล้วก็มีแคลอรี่ต่ำนะคะแล้วก็มีประโยชน์ในเรื่องของการช่วยชะลอวัยได้ด้วยแต่ก็มีโปรตีนต่ำกว่านมชนิดอื่นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นนมลูกเดือยลูกเดือยเรารู้จักกันมานานเนาะแล้วก็ มีการเอามาทำขนมนะคะอย่างเช่นพวกขนมที่ที่เป็นขนมต้มต่างๆนะก็มันทำด้วยจากลูกเดือยแต่นี้ลูกเดือยก็มีฤทธิ์เป็นเป็นฤทธิ์เย็นนะคะช่วยบำรุงกำลังบำรุงปอดบำรุงตับม้ามขับปัสสาวะขับเสมหะได้ด้วยนะอันนี้ก็เป็นพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์ชนิดหนึ่งนะคะบรรเทาอาการเหน็บชาได้ด้วยอันนี้ก็มีคนมาสกัดเป็นน้ำนมลูกเดือยนะคะก็มีประโยชน์ต่อผู้สูงอายุเช่นเดียวกัน นมข้าวโอ๊ตค่ะก็เป็นเอ่ออีกทางเลือกหนึ่งนะคะ มีสรรพคุณช่วยลดคอเลสเตอรอล พวก แอล ดี แอล ด้วยนะคะไขมันไม่ดีต้านมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ยังมีพวกแร่ธาตุอื่นๆนะพวก แมงกานีสฟอสฟอรัสธาตุเหล็กแมกนีเซียมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะคะเอาละค่ะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทนมนะคะที่อยากจะแนะนำนะคะถ้าผู้สูงอายุท่านไหนดื่มนมได้เนี่ยก็อยากจะแนะนำให้ดื่มถามว่าแล้วถามว่าดื่มปริมาณเท่าไหร่นะสำหรับผู้สูงอายุก็แนะนำให้ดื่มอาจจะเอ่อหลังอาหารเช้านะคะหรือหลังหลังตอนมื้ออาหารเย็นนะคะ ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงถ้าดื่มแล้วก็จะช่วยให้สบายท้องนะคะบางคนก็ชอบดื่มนมอุ่นบางคนก็ ดื่มนมเย็นนะคะก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ เครื่องดื่มตัวต่อไปที่แนะนำสำหรับผู้สูงอายุก็คือน้ำสมุนไพร สมุนไพรนี่ก็มีประโยชน์เนาะเรารู้กันอยู่แล้วมีทั้งกลิ่นหอมรสชาติเฉพาะตัวนะคะ เรามาดูนะสรรพคุณนะคะของน้ำสมุนไพรที่แนะนำสำหรับผู้สูงอายุนะคะแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายของผู้สูงอายุมีอะไรบ้างนะคะอันแรกก็คือน้ำใบบัวบกนะคะน้ำใบบัวบกมีวิตามินเอสูงช่วยบำรุงสายตาช่วยลดความดันโลหิตได้ด้วยบำรุงหัวใจนะคะแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระอันนี้ก็เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะคะน้ำกระเจี๊ยบค่ะอันนี้ก็เป็นที่นิยมเหมือนกันเนาะกระเจี๊ยบแดงช่วยบำรุงกำลังบำรุงโลหิตนะคะแก้อาการอ่อนเพลียนะคะช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายได้ด้วยนะคะน้ำใบเตยค่ะน้ำใบเตยก็ช่วยในเรื่องของลดอาการอ่อนเพลียนะคะแล้วก็ สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนี่ทานน้ำใบเตยก็จะดีเหมือนกันนะก็คือเอ่อนอกจากมีทำให้สดชื่นแล้วนะคะก็ไม่มีน้ำตาลด้วยนะคะน้ำมะตูมมาน้ำมะตูมก็เป็นสมุนไพรที่เป็นที่นิยมของผู้สูงอายุนะคะบำรุงสมองนะคะแล้วก็เขาบอกว่าบำรุงสมองอันนี้บอกว่าช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ด้วยนะคะอันนี้ก็ลองไปศึกษากันดูนะคะน้ำตะไคร้ค่ะน้ำตะไคร้นี่ก็เอ่อหอมเนาะแล้วก็ดื่มง่ายคือใครก็ชอบน้ำตะไคร้นะคะก็คือ มีประโยชน์ในเรื่องของการช่วยบรรเทาอาการหวัดได้ด้วยนะคะลดอาการเจ็บคอนะกลิ่นหอมของตะไคร้นี่ก็ช่วยให้เรารู้สึกสดชื่นผ่อนคลายนะคะอีกตัวหนึ่งที่ผู้สูงอายุแนะนำมากไม่พูดไม่ได้คือน้ำขิงน้ำขิงนี่ก็เป็นที่นิยมมากนะช่วยขับลมนะคะแล้วก็ทานน้ำขิงร้อนๆนี่ก็ช่วยให้ ผ่อนคลายได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะหมวดต่อไปก็คือชานะคะชาที่มีประโยชน์ต่อผู้สูงอายุแล้วก็ผู้สูงอายุนิยมมากไม่ว่าจะเป็นประเทศทางเอเชียบ้านเราหรือประเทศทางตะวันตกนะคะก็ประโยชน์ของชานะคะเรารู้จักกันดีก็คือในเรื่องของมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลลดความดันโลหิตด้วยนะคะทีนี้เวลาเราดื่มชาก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคือถ้าเป็นชาจีนชาร้อนชาขิงอย่างเงี้ยค่ะก็ดีนะคะในรูปแบบของชาร้อนนะเดี๋ยวนี้มีชาอูหลงชาแดงชาขาวก็คืออยากให้ดื่มแบบไม่ใส่น้ำตาลนะคะอันนี้ก็จะทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำตาลเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือน้ำเปล่าเราเองเนี่ยแหละค่ะผู้สูงอายุจำเป็นต้องดื่มน้ำให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายนะคะดื่มน้ำให้ตามที่แนะนำก็คือประมาณห้า หกถึงแปดแก้วนะคะถ้าเป็นไปได้นะคะก็ทานบ่อยๆเลยนะทำให้บำรุงผิวให้ชุ่มชื้นด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องของการ ไหลเวียนโลหิตนะคะช่วยขับถ่ายของเสียได้ด้วยนะ มีคำถามว่าผู้สูงอายุที่ชอบดื่มกาแฟเนี่ยเอ่อทานได้ไหมคือจริงๆแล้วค่ะ ผู้สูงอายุก็ไม่ควรจะดื่มพวกชากาแฟหรือน้ำอัดลมที่มีคาเฟอีนสูงเพราะบางทีอาจจะมีทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการนอนไม่หลับหรือบางทีอาจจะทำให้ท้องผูก แต่นี่ก็จะมีประเด็นว่าผู้สูงอายุบางท่านนะคะที่ติดกาแฟเนาะคือดื่มกาแฟมาตอนเช้าตื่นมาอาหารเช้าก็ต้องมีกาแฟหนึ่งแก้วนะคะคือดื่มมาเป็นสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบปีแล้วเงี้ยจะไม่ให้ดื่มบอกว่ากาแฟไม่มีประโยชน์ก็ไม่ได้นะคะก็ควรจะต้องให้ท่านดื่มถ้าท่านกรณีที่ท่านดื่มแล้วก็ ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อสุขภาพนะหรือบางคนผู้สูงอายุบางคนเป็นความดันต่ำนะคือดื่มกาแฟตอนเช้าก็ทำให้รู้สึกสดชื่นไม่วิงเวียนนะคะอันนี้ก็อนุญาตให้ดื่มได้นะคะแต่ที่ต้องระวังนิดนึงก็คือว่าเวลาที่ชงกาแฟเนี่ยค่ะก็อย่าใส่พวกน้ำตาลหรือนมข้นหวานหรือนมเอ่อพวกพวกที่เป็น Coffee Mate เนี่ยค่ะที่เป็นครีมเทียมอ่ะเยอะเกินไปนะบางทีก็จะทำให้คอเลสเตอรอลสูงขึ้นไปด้วยนะคะ เอาละค่ะทั้งหมดนี้ค่ะท่านผู้ฟังคะก็จะเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุนะคะที่ผู้สูงอายุท่านเอ่อท่านใดที่ชื่นชอบเครื่องดื่มประเภทไหนที่ยกตัวอย่างมานะคะก็สามารถที่จะเลือกดื่มได้นะคะก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในแต่ละวันเพื่อไม่ให้เกิดความเบื่อหน่ายจำเจนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะก็อย่าลืมว่าเอ่อเวลาที่ดื่มเครื่องดื่ม เหล่านี้นะคะก็ระมัดระวังในเรื่องของน้ำตาลนะคะระมัดระวังในเรื่องของความสะอาดของเครื่องดื่มทุกชนิดที่ดื่มนะคะ คือดื่มแล้วให้มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะแล้วก็ดื่มให้ปริมาณที่เพียงพอความต้องการของร่างกายนะคะก็จะทำให้สุขภาพดีขึ้นนะคะเอาละค่ะพูดกันมาสองตอนนะคะครบถ้วนแล้วเกี่ยวกับเรื่องของผักผลไม้นะคะแล้วก็เครื่องดื่มที่แนะนำสำหรับผู้สูงอายุนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะคะนำไปลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะนำไปปรับทานนะเลือกทานดูผักผลไม้และเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะสวัสดีค่ะ